1 2 3
อ่ะ
สวัสดีครับ อันนี้คือมันเกร็ดมังกรจัมโบ้นะครับ ที่ จังหวัดยโสธรนะครับ อันนี้นะฮะเป็นมันที่ ปีนี้นะครับ ผมก็มีโอกาสได้ ทำมันแล้วก็เป็นประมาณ100 ไร่นะฮะ ตอนนี้ก็มาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ6 เดือนกว่าๆนะครับ ดูลำต้นนะฮะ เข้ามาดูได้นะครับ อันนี้คือลำต้น ช่วงที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ นะทำถ่ายวิดีโออะไรต่างๆนะ เพราะว่าก็ดูแลมันอะไรต่างๆหลายอย่างอยู่นะ พอคราวนี้ก็ เริ่มแล้วนะฮะผมจะเริ่มขุดประมาณ เดือนมีนา มันก็จะอยู่ประมาณ9 เดือนนะครับ มันก็จะประมาณ9 เดือนกว่านะ มีนานี่แหละครับ ก็จะถ่ายทำแล้วก็ให้พี่น้องมีโอกาสได้ดูเลยนะครับ อันนี้คือขนาดลำต้นของมันนะฮะ ลำต้นของมันก็โตแล้วนะ6 เดือนกว่าก็ โอเค อันนี้คือผมปลูกระยะ ชิดเข้ามาปีที่แล้วนะครับ รู้สึกว่าการ ปลูกมันนะครับ มันจะคือปลูกเมตร 20คูณเมตร 50ระยะมันห่างเกินไปนะ ห่างไปบางครั้งเป็น2 เมตรเลย ตอนนี้ผมขยับเข้ามาใหม่นะ ก็คือว่าอยู่ที่เมตรคูณเมตร มันจะได้จำนวนต้นอยู่ 1,600 ต้น ปีที่แล้วได้ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 ต้น ปีนี้ได้ประมาณ 1,600 ต้นนะครับ มันก็จะ ความสมบูรณ์ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ความสมบูรณ์ก็ดูนะฮะ คือโครงสร้างนี่คือมัน6 เดือนนะครับ นะ6 เดือนกว่าๆนี่แหละนะ เราดูนะครับ ความสูงความสมบูรณ์นะครับ มีรอยดินแตกอะไรต่างๆเยอะนะฮะเราเข้ามาดูเรื่อยๆโครงสร้าง นะ นี่ผมก็จะแหวกหัวให้ดูนะ โครงสร้างก็จะประมาณนี้นี่คือเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ที่ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณนะครับ แปลงนี้อยู่ประมาณสัก20 กว่าไร่นะครับ สำหรับใครที่สนใจท่อนพันธุ์ก็ติดต่อได้เหมือนเดิมนะฮะเรายังมีท่อนพันธุ์จำหน่ายอยู่เหมือนเดิมนะครับ เรามาดู นะครับ มัน6 เดือนหัวเป็นไง ดินแข็งมากนะ มันแข็งมากจริงๆนี่นะ ถ้าเขาเรียกก็คงจะเป็น ดินแข็งดินอะไรต่างๆนี่นะเป็นก้อนเป็นอะไรต่างๆนะฮะทีนี้ผมจะเริ่มทำแบบเรื่องเกี่ยวกับจะเริ่มพัฒนาพวกปุ๋ยด้วยนะปีนี้ผมใช้ปุ๋ย พวกธรรมดานะฮะ แต่ ปีหน้านี่ผม จะเริ่มมีการพัฒนาดินแล้วนะฮะ อันนี้คือแบบธรรมดาเลยอันนี้แหวกให้ดูนะฮะ นี่คือมัน6 เดือนนะ ผมคงแหวกได้แบบเต็มที่ไม่ได้ นะเพราะว่ามันรอยดินแตกแหวกว่ามันรอยดินแตกเพราะว่ามัน ไอ้นี่เยอะ มันแข็งมากนะฮะ อุปกรณ์เรานะ ไม้นี่นะฮะหาจากข้าง <laughs> ดูความดกความอะไรได้นะฮะอันนี้คือหัวมันยังไปได้นะ6 เดือน คือไม่มีระบบน้ำนะฮะ อันนี้คือไม่มีระบบน้ำเลย โอ้โห ขุดยาก ความดกไม่ต้องพูดถึงครับเกล็ดมังกรจัมโบ้ เป็นแบบนี้อยู่แล้ว นะ ความดกแล้วก็ อุปกรณ์ มาวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะขุดเลยนะเลยไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรต่างแหวก แต่สภาพดินนี่ ดินตรงแปลงนี้เป็นดินแข็งนะมันจะเป็น เริ่ม นะ เป็นแบบนี้นะฮะนี่คือมันเริ่มลงหัวนะฮะในช่วงนี้ ก็จะเริ่มสร้างแป้งสร้างหัวอะไรต่างๆมัน ความใหญ่ความยาวนะฮะมันจะเยอะอยู่ นะฮะประมาณนี้ ความดกนะยังมีอีกเป็นชั้นนะฮะ เยอะอยู่ตามรอยแตกโอ้โหผมแบกแค่ข้างเดียวก็ คงจะโอเคแล้วมั้ง <laughs> ไม่ไหว ตรงนี้ก็เยอะอีก นะ ทีมงานคนงัดมันนะฮะ ว้า นะ อันนี้คือชั้นแรกนะครับ นี่คือชั้นแรกคือมันจะเป็นแบบนี้ฮะเอาแค่นี้ก็พอมั้ย เง่านี้นะฮะถ้าผมตีนะ อันนี้มันก็แขนนะฮะมาดู อันนี้มันก็แขนแล้วนะ มันเกล็ดมังกรถ้า อยู่ในสภาพนี้นะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า15หัว ความยาวของหัวนะฮะประมาณสักน่าจะประมาณสัก ขนาดนี้น่าจะประมาณสัก50 เซน เง่านี้ถ้ายกขึ้นตอนนี้นะฮะ น่าจะ สัก 7-8 โล นะ อันนี้คือ 7-8 โลนะฮะอันนี้คือมัน6 เดือน 7-8 โลอันนี้ไม่ขยับเลยนะฮะนี่อยู่ฝั่งนู้นยังเยอะอีก หรือประมาณ10 โลได้ถ้าจากสายตาคือ10 โลนะฮะ ก็ถือว่าโอเคฮะสมบูรณ์ ก็คิดดูครับ ตีต่ำๆสัก8 โลนะ8 โลนี่อยู่ประมาณพัน ไม่ต่ำกว่า10 กว่าตันต่อไร่ นะตีสักประมาณสักคือมันต้นขนาดต้นมันก็สมบูรณ์เท่ากันทุกต้นนะฮะลองดูถ่ายดูตรงนี้นะฮะมันสมบูรณ์นะ เหมือนกันทุกต้นเป็นแบบนี้ขนาดหัวก็เท่ากันดังนั้นจึงบอกว่า อยู่แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ คืออันนี้ไม่มีระบบน้ำนะถ้าสมมติว่า8นะ ถ้าสมมติว่า 1,600 ต้นเนาะ ตายไปซะสัก100 ต้นอย่างนี้ไม่ตายเลยนะนี่ก็คือโอเคไม่มีเสียนะก็คือว่ามันคือเราสามารถที่จะควบคุมได้ดูแลได้อะไรต่าง 1,600 ต้นน่าจะไม่ต่ำกว่า 14-15 ตันนะ ต่อไร่นะฮะอันนี้คือไม่มีระบบน้ำนะฮะ 14-15 ตันนี่แล้วก็การดูแลแบบดินแข็งแบบนี้ฮะใส่ปุ๋ย2 ครั้งนะครับนี่ ตามเกษตรนะ ตามที่เราทำก็คือ ลดต้นทุนนะครับอันนี้คือเกษตรเรา ลดต้นทุนใส่ปุ๋ย2 ครั้งเหมือนกับชาวบ้านเขาทำธรรมดาไม่มีอะไรนะ ดูโครงสร้างครับใหญ่ เหมือนกันทุกต้นนะดินแตกก็ได้แหงอันนี้ก็แตกเหมือนกัน นะเง่านี้ก็แตกแต่ผมแหวกให้ดูก็คือว่า ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยต้นก็เหมือนกันอันนี้ก็คือว่าตัดลำ นะครับไปขยายพันธุ์แล้วนะครับก็มีคนมาซื้อ ท่อนพันธุ์อยู่เรื่อยๆนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะฮะเราก็ดูถ่ายดูโล่งๆโอเคครับ คลิปนี้นะ ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายหลายแปลงนะครับ เดี๋ยวตอนขุดผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับว่ามันจะหัวใหญ่ขนาดไหนนี่คือไม่มีระบบน้ำนะครับมันเกร็ดมังกรจัมโบ้ที่ยโสธรนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ